สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะจ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะลำไยพามาย่างตลาดค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นตลาดอยู่ตรงศรีวิไลเนาะค่ะอำเภอศรีวิไลค่ะนะคะ มาย่างเลาะนะคะ ผักมีแต่งามๆค่ะทุกคนนะคะพ่อค้าแม่ขายเพิ่นกะนี่ล่ะค่ะทุกคน เป็นผักของชาวบ้านเนาะค่ะ มาย่างเลาะนำกันค่ะทุกคน มีเทิงไก่เทิงหน่อไม้นะคะ อันนี้มามาเร็วแหน่นิดนึงเนาะค่ะทุกคน อันนี้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งค่ะทุกคน เพิ่นยังลงบ่ทันได้เบิดค่ะ พอดีมาทำธุระบัดนี้ เห็นเพิ่นมีตลาดก็เลยพากันแวะค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าหม้องนี้ก็จะเป็นตลาดน้อยๆเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดบ่ใหญ่ โซนทางนี้นะคะเพิ่นสิแบ่งออกเป็นสองโซนนะคะทุกคนสองโซนเนาะค่ะ เดี๋ยวลำไยสิพาทยอยย่างไปเบิ่งแต่ละโซนเนาะค่ะนี่จะเป็นโซนแรกนะคะ นี่ค่ะอ้ายชายเห็นหม่ำนะคะกับบักถั่วก็เลยว่าสิพากันซื้อบักถั่วค่ะทุกคน ซื้อบักถั่วไปตำเนาะค่ะ บักถั่วสดๆซื้อกับคุณยายนะคะ อันนี้จะเป็นจากชาวบ้านเพิ่นมาขายเองเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็มีบักถั่วมีผักพื้นบ้านนะคะ เพิ่นว่ามีอั่นส้มปลาจ่อมนำค่ะทุกคน ก็เลยว่าสิเอาส้มปลาจ่อมนำค่ะสองถุงนะคะ ไปฝากพ่อค่ะ ตอนนี้ลำไยก็บ่สบายเด้อค่ะ เป็นหวัดอีกแล้วค่ะทุกคน เออ เจ็บคอนะคะ เป็นไข้เป็นหวัดเจ็บคอคือเก่า เออ นี่ค่ะ พืชผักเราเนาะค่ะ อู้บักเขือคืนไหมคะทุกคนถุงบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เป็นตาเอาไปกินกับป่นกับแจ่วป๊าดทุกคนเบิ่งพู้นน่ะปลาน้ำโขงค่ะทุกคนตัวใหญ่คัก ปลาน้ำโขงมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะทุกคนพู้นน่ะออนซอนเนาะค่ะ นี่มันมีบักลิ้นไม้นำบักเขือเล่น อู้เดี๋ยวซื้อบักเขือเล่นก่อนค่ะทุกคน เออ บักเขือเล่นเริ่มถูกลงแล้วเดะค่ะตอนแรกน่ะ โอ๊ย อั่นถุงละยี่สิบบาทได้น้อยน้อยหนึ่งนะคะ เออลำไยก็เลยว่าเดี๋ยวเอาบักเขือเล่นไว้สิไปใส่ตำบักหุ่งเนาะค่ะทุกคนแซ่บๆเลยค่ะทุกคนอืมแถวบ้านเราก็บ่อึดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ มาย่างตะลงตลาด เออ มีแนวกินหลากหลายนะคะมะเขือเล่น บักพริก หอมแดง กระเทียมเนาะค่ะเนาะ อืม อันลำไยเว้าไปนำก็สืบกึดๆไปนำค่ะทุกคน <laughs> เออ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคนลำไยเป็นไข้ เออ เป็นไข้แล้วก็เจ็บคอเป็นหวัดนำค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้โพสต์หยังหลายเนาะค่ะเนาะ เป็นพวกคลิปน่ะนะคะ ค่ะ บรรยากาศย่างเบิ่งของนะคะเนาะ เออ มีฮอดบักค้อ ตอนนี้ก็เริ่มท้องใหญ่แล้วค่ะทุกคนเพิ่นว่าให้ย่างดู๋ๆจั่งคลอดง่ายว่าซั้นแม่นบ่คะทุกคน แต่ก็หน่วงท้องอยู่เดะเนาะค่ะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะอยู่ฝั่งนี้ <coughs> โอ๊ยขออภัยค่ะทุกคน ไอนะคะ อันนี้บักแตงค่ะทุกคนเดี๋ยวบักแตงสักถุงหนึ่งเนาะค่ะไปกินไว้ถ้าไปกินกับลาบค่ะทุกคนบักแตงถุงละยี่สิบบาทนะคะแตงกวานะคะแตงกวากับบักเขือช่วงนี้ก็เริ่มหลายนะคะทุกคนค่ะเพิ่นขายโลละยี่สิบนะคะทุกคนอืมอันนี้ก็เป็นพวกปลาปลาดุกนะคะปลาข่อนะคะฝั่งโซนนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะกับหมูเดี๋ยวจะซื้อหมูนะคะทุกคนซื้อหมูไปเฮ็ดไว้ถ้าไปต้มนะคะต้มอืมนะคะโอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย